เห็นชื่อใครเด้งเข้ามาในไลน์กลุ่มก็รู้สึกว่า เอองานเข้าอีกแล้วดราม่าในทีมอะหลายๆครั้งไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่อะไรเลยนะมันเกิดจากพลังลบเล็กๆที่ ไม่มีใครสามารถเบรกกันได้อะค่ะทีมที่มีพลังที่ดีเนี่ยไม่ใช่ทีมที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่เขามีความสามารถในการพูดคุยกันได้ตรงประเด็นค่ะ Connection ของทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจค่ะคือการที่สามารถคุยกันตรงๆตรงประเด็นได้โดยไม่มีใครรู้สึกว่าเราทำร้ายกันน่ะค่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องฝึกนะให้สมาชิกในทีมทุกคนมีวิธีพูดกันน่ะนะเดิมเราอาจจะบอกว่าอย่าบ่นดินะหรือเราอาจจะต้องสอนกันและกันนะให้รู้จักพูดนะเช่นเราอาจจะบอกว่าอยากคุยเรื่องปัญหานี้ไหมเดี๋ยวเราคุยกันตอนประชุมบ่ายโมงก็ดีเหมือนกันนะเราจะไม่พูดในสิ่งที่ทำให้ทั้งห้องหรือทั้งทีมเงียบไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นครั้งหน้าค่ะเวลาที่ใครมีปัญหาอะไรลองคุยกันถึงประเด็นปัญหาได้อย่างจริงใจและใช้คำพูดและน้ำเสียงแบบที่เราอยากให้คนอื่นใช้กับเราอะค่ะ